การหุงข้าว <laughs> สวัสดีฮะ ซีนเองนะฮะ ซีนจะมาแนะนำการหุงข้าว โดยจะจำแนกเป็นอัตราส่วนการเติมน้ำนะฮะ เริ่มจากอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ข้าว 1 น้ำ 1 สำหรับหุงข้าวเหนียวลืมผัว และข้าวเหนียวเขี้ยวงู อัตราส่วน 1 ต่อ 1.2 ข้าว 1 น้ำ 1.2 สำหรับหุงประเภทข้าวขาว ได้แก่ ข้าวหอมมะลิ 105 และข้าวขาวกข43 อัตราส่วน 1 ต่อ 1.5 ข้าว 1 น้ำ 1.5 สำหรับหุงข้าวหอมมะลิดอกอัญชัน อัตราส่วน 1 ต่อ 2 ข้าว 1 น้ำ 2 สำหรับหุงข้าวกล้องหอมมะลิ 105 ข้าวกล้องกข43 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวหอมมะลิแดง อัตราส่วน 1 ต่อ 2.5 ข้าว 1 น้ำ 2.5 สำหรับหุงข้าวสามกษัตริย์ อัตราส่วน 1 ต่อ 6 ข้าว 1 น้ำ 6 ส่วนใหญ่เขาใช้ข้าวปลายในการหุงข้าวต้มกินกัน อัตราส่วน 1 ต่อ 12 ข้าว 1 น้ำ 12 ไว้สำหรับทำโจ๊ก